สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีครับเตรียมที่จะเสนอปรับลดราคาค่าแก๊ส NGV เพื่อที่จะช่วยบรรเทาค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนและลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 นายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์นะครับรองประธานคณะกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระองค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชนกล่าวว่าคณะอนุกรรมาธิการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานขององค์กรอิสระ องค์กรมหาชนและกองทุนได้พิจารณากรณีที่สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย เพื่อให้พิจารณาแก้ไขปัญหาราคาขายปลีกก๊าซ ธรรมชาติ NGV ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ซึ่งเรื่องของก๊าซ NGV นั้นมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน แต่ปัจจุบันปตท.ยังไม่มีการปรับลดราคาให้กับผู้ประกอบการรถบรรทุก รถขนส่ง และประชาชนที่ใช้ก๊าซ NGV ซึ่งทางอนุกรรมาธิการเห็นว่าเรื่องนี้เป็นปัญหากับพี่น้องประชาชน ปัญหาทั้งเรื่องของค่าครองชีพรวมถึงยังส่งผลให้เกิดปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ซึ่งปัจจุบันปัญหาของฝุ่นละออง PM 2.5 จากภาค การขนส่ง โดยเฉพาะในเขตกทมและปริมณฑลสูงถึง 72.5% ดังนั้นหลังจากที่อนุกรรมาธิการได้เชิญผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมและหาทางแนวทางแก้ไขปัญหาจำนวน 3 ครั้งก็เห็นว่าปตท.ควรจะลดราคาของก๊าซ NGV เพื่อที่จะส่งเสริมการใช้ก๊าซของ NGV และลดปัญหาของฝุ่นละออง PM 2.5 รวมถึงเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม แต่ที่ผ่านมาปตท.ยังยืนยันว่ายังไม่ได้ปรับลดเนื่องจากขาดทุน แต่ทางอนุกรรมาธิการได้ไม่เห็นด้วยครับกับปตท.ดังนั้นทางอนุกรรมาธิการเองก็จะใช้กลไกของกรรมาธิการและสภาเพื่อให้ปตท.ปรับลดราคาก๊าซ NGV โดยทางกรรมาธิการจะได้ศึกษาและก็หากปตท.ยังปรับลดลงนะครับจะยอมที่จะขาดทุนตามที่ปตท.ได้กล่าวอ้างนั้นทำให้รัฐบาลจะต้องมีการอุดหนุนส่วนต่างทางนี้คณะอนุกรรมาธิการนะครับจะได้พิจารณาจัดทำรายงานการศึกษาตามแนว ดังกล่าวนะครับต่อคณะกรรมาธิการพิจารณาและนำเสนอรายงานดังกล่าวต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อภิปรายแนวทางการแก้ไขปัญหาของก๊าซ NGV มีราคาแพงอย่างกว้างขวางโดยคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติเป็นสำคัญและขอให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาลงมติเห็นชอบกับผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการเพื่อส่งผลให้กับรัฐบาลดำเนินการต่อไป